สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับช่องยี่ peebaa คือเก่าคนเก่ามาอีกแล้วจ้ะเนาะเพื่อน <laughs> หายไปนานยี่ไปไหนมาคะยี่ไปไหนมาเนาะยี่อยากจะบอกว่ายี่ไม่ได้ไปไหนมา เพราะว่าติดซีรีส์เกาหลีเนาะ <laughs> ปกติยี่จะเล่น YouTube หลังเลิกงานนะจ๊ะเนาะวันละ2 ชั่วโมงเนาะถ้ายี่ว่างยี่ก็จะมาตอบเมนเนาะเดี๋ยวนี้ติดซีรีส์เกาหลีเพื่อน <laughs> ดูแล้วมันก็สนุกไงมันลุ้นไงมันลุ้นมันก็เลยต้องดูเนาะอุ้ยเป็นว่า ร้อน เพิ่งกลับมาเพื่อนเนาะ6 โมงแลงก็เป็นอาหารเวลาอาหารเย็นของยี่เนาะซีรีส์เกาหลีเรื่องอะไรยี่โอ้ยหลายเรื่องอยู่เนาะดูจนตาเป็นหมีแพนด้าหมดแล้วเพื่อนๆ ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามเนาะวันนี้มา enjoy eating with me with ยู่ยี่เพื่อน with me เพื่อนว่า <laughs> ในเมนูยำแหนมเพื่อนยำแหนมเนาะยำแหนมข้าวทอดเด้อเพื่อนเด้อ ยี่อยากกินอยู่เนาะเห็นเขากินก็เป็นตะแซ่บเทเนาะอยากกินน้ำเขานะอยากกินคือเขา ก็เลยแวะตลาดนะเนาะ อร่อยไหมอะคำแรกก็เจกเลยเนาะ คำแรกก็จะโดนซะแล้วตายแล้วตายแล้ว <laughs> อ้าวกินไปร้องเพลงไปจะเป็นอะไรไหมเนี่ยตายแล้วตายแล้วอย่างเนาะอุ้ย อร่อยไหมลองชิมสิคำแรกอุ้ย อร่อยอยู่นะเพื่อน แต่ยี่กินหกแล้วแหละ <laughs> เขาก็จะกินคู่กับ ชะพลูเนาะ <laughs> อุ้ยร้อนขิงอะนะกินห่อกับชะพลูดูสิจะเป็นยังไง เพื่อนเอายี่จะห่อเลยเนาะ ห่อให้ด้วยเอาห่อให้ด้วยได้เลยเพื่อน เอามากินถูกขิงได้ไหมอะเผ็ดเผ็ด มันฮ้อนอยู่เนาะ กินสมุนไพรป้องกัน ทำให้ร่างกายแข็งแรงเนาะ ภูมิคุ้มกันกระตุ้น อุ้ยห่อเป็นใบเลยเพื่อน กินไป ชะพลูเนาะเก็บมาจากพระราม2แล้วค่ะยี่ไม่ใช่ค่ะเขาซื้อมาเขาก็ให้มาอยู่เนาะ อร่อย มาเลยเพื่อนๆ <laughs> มากินกับ peebaa เนาะ ยี่สั่งเขาไว้แล้วยี่ก็ไปซื้อกระดาษทิชชู่เนาะ ใบมันน้อยเกินอ่ะโปะเข้าไปในนี้ได้ไหม <laughs> โปะไปเลยเนาะ ยี่สั่งไม่เผ็ดมากนะ เอารสกลางๆ นี่จะกินแทนข้าวเนี่ยเพื่อน เหมือนกินไส้กรอกอีสาน <laughs> เหมือนเลยนั่นแหละ ห่ออีกจักคำแน่เพื่อนเดี๋ยวยี่จะเอาไปแจกเพื่อนๆเนาะ เพื่อนว่าโอ๊ย คำใหญ่ตาสวดแต่ละยู่ยี่อุ้ยตายู่ยี่นี่แหละจะสวดไปเลยเนาะ <laughs> ตาสวด อุ้ยทองก็ยังห้องลายสู โอ้ คำใหญ่คักเนาะ กะหล่ำปีก็มี แต่ยี่เป็นคนโรคจิตยี่ไม่ชอบกินกะหล่ำปีดิบ เราจะเอาไปผัดกับแครอท <laughs> เสียดายเนาะซื้อเข้ามาแล้ว นิสัยไม่ดีนะเพื่อนเนาะ เป็นคนที่ไม่กินกะหล่ำปีดิบ มันยังไงไม่รู้ว่ายี่บอกไม่ถูกอ่ะเพื่อนๆ ไม่กินเนาะไม่กินตั้งแต่เด็กแล้วเหรอใช่ค่ะ ถั่วงอกดิบยี่ก็ไม่กิน <laughs> อุ้ย แซ่บ เข้าใจแล้วทำไมคนถึงชอบกินเนาะ <laughs> เดี๋ยวยี่กินหมดใบชะพลูยี่ก็จะไปเนาะ <laughs> เผ็ดใช้ได้นะ อันนี้แหนมนี่เป็นก้อนเลยนะที่ให้เบิ่ง นี่ไม่ใช่ว่าเอามาแต่ข้าวทอดนะโบเมนเนาะนี่ แหนมเนี่ยเนาะเป็นชิ้นเป็นคำเลยนะนี่ ห่อมันเข้าไป ห่อให้ด้วยเอาห่อให้ด้วย อยากเป็นพี่ยูยัดเยอะจังเลยนะพระคุณพระทูลกระหม่อม <laughs> เผ็ด ขนาดบอกว่าเอากลางๆนะ ตาหวานนะ เอ้าใบนี้มันคือขาดเพื่อน <laughs> ขาดก็กินแหนมไปเลยเนาะ นี่เปิดแอร์ไว้เปิดทั้งแอร์เปิดทั้งพัดลมเพราะว่าตัวเปียกหมดแล้วเนาะ ตัวยี่เปียกหมดแล้วเพื่อนๆนี่จะไปอาบน้ำ ไปสระผมด้วยเนาะ <laughs> หัวกระเซาะกระเซิงหมดเอาอย่างเพื่อน ถ้าไม่ใช่กระเซิงก็ไม่ใช่ยู่ยี่นะสิ นี่นะต้องหัวฟูเซอะกระเซิง สภาพแบบดูไม่ได้อะ <laughs> นั่นแหละเป็นยู่ยี่เพื่อน เป็นเหมือนแบบยายบ้าหอบฟางนี่นะเป็นยายเพิงนะแม่ ตื่นมานะโอ๊ยหัวฟูอย่างกับสิงโตเพื่อน <laughs> สมัยก่อนเนาะอยู่หอพักเนาะ เตียงนอนนี่ก็จะตรงกับกระจกอะเนาะตื่นมาตกใจตัวเองตายแล้วนั่นฉันเหรอ <laughs> ตกใจตัวเอง ช่องนี้ไม่มีสาระเพื่อน <laughs> กินไปแล้วก็เมามอยไปสไตล์จริงๆเพื่อน ใบชะพลูหมดก็จะไปอ่ะ <laughs> จริงๆนี่ก็มีผักกาดขาวในตู้เย็นเนาะเดี๋ยวจะไปกินต่อนั่นแหละ อู้ห่อ กินแบบพริกเพื่อน เผ็ด มันท่านกินก็ว่าเผ็ดได้ยี่อ๋อบักพริกเนาะ ก็เผ็ดละตัวเพื่อน ติดซีรีส์เกาหลีเบิ่งจนตาเป็นดาเบิดเลยเนาะ <laughs> ที่ชอบดูแบบประมาณ หนังแบบโบราณโบราณเกาหลีเงี้ย หนังแบบวัยรุ่นใสๆไม่ค่อยชอบนะยี่เนี่ยชอบแบบชิงรักหักเหลี่ยมโหดอะไรอย่างงี้ สไตล์แบบทงอีอะไรอย่างเงี้ย จอมนางอันนู้นจอมนางอันนี้เนาะ มีพระมเหสีพระพันปีอะไรเงี้ยอุ้ยพระชายาเนี่ยอยู่อย่างงี้อะไรอย่างงี้นะ หักบัลลังก์คนนั้นขึ้นคนนี้ขึ้นพระเจ้าอันนู้นอันนี้ยี่ดูจน ลุ้นอ่ะดูไปก็ลุ้นไปนอนเพื่อนมันติดจริงๆนะ ดูแล้วก็ติด พรุ่งนี้ต้องไปหาหมอฟันอีกแล้ว ไม่ได้ไปหาหมอฟันนานแล้วนะ ตั้งแต่กันยาตุลาพฤศจิกาธันวา4 เดือน หมอไม่ว่างมั่งนี่ไม่ว่างมั่งอะไรเงี้ยเนาะก็เลื่อนนัดไปเรื่อยๆหมอยู่ยี่ออกตรวจแค่เดือนละครั้งเพื่อน เดือนละ1 ครั้งแล้วเนาะ <laughs> นี่ได้รับสิทธิพิเศษตลอดเลยอะ <laughs> เลื่อนนัดหมอตลอดเลยอะ หมอมีลูก2 คนแล้วคนไข้ก็ยังรักษาไม่เสร็จเนาะ <laughs> ตั้งแต่ปี62 61นะที่อยู่กับหมอมา 4-5 ปีแล้วอะ <laughs> กินถั่วก็อร่อยดีนะมันๆ อร่อย ใครที่ไม่ชอบกินใบชะพลูก็เปลี่ยนเป็นใบอื่นก็ได้เนาะ แต่นี่มันเข้าที่สุดแล้วแหละ นะจ๊ะ โอ้ยเผ็ดแห้ง เผ็ดจนปากแหว่เบิด อุ้ย อันนี้มันยังเป็นเด็กน้อยอยู่เนาะ โอ้ยเผ็ด เผ็ดแห้ง เดี๋ยวขอกินนมชมพูก่อนเพื่อน กินนมชมพูก่อน เผ็ดเผ็ด จริงๆก็ซื้อไข่ปิ้งมานะลืมเลยเนาะ โอ้ไข่ทรงเครื่องมันไข่ปิ้ง โอ้พิษ เดี๋ยวกินเนี่ยเสร็จยี่ก็จะไปนั่นเดี๋ยวจะร้องเพลงให้ฟังเนาะ ทำไมยี่ชอบร้องเพลงเก่าอะคะเพลงเก่าเป็นเพลงที่ยี่เคยฟังติดหูเนาะตั้งแต่เด็ก เพลงใหม่ยี่ไม่ค่อยได้ฟังไงเพื่อน ไม่ค่อยได้ตามน่ะนะ ส่วนใหญ่จะเป็นยุควิทยุเนาะ สมัยก่อนนะเนาะ สมัยที่ยังไม่มียูทูบ ไม่มีเฟซบุ๊กเนาะ <laughs> เขาก็จะฟังอะไรนะ ฟังวิทยุ ฟังเทปคาสเซ็ตอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แบบมาเป็นซีดี มาเป็นดีวีดีเนาะ มันก็วิวัฒนาการมาเรื่อยๆเนาะเพื่อน นั่นแหละ มันก็จะคุ้นหู เพลงสมัยนี้ไม่ค่อยมีเวลาได้ฟังเนาะเพื่อน จักอันไหนอันไหนเนาะเจ้าเนาะ <laughs> ไม่ค่อยได้ฟัง ถ้าเพลงไหนไม่ติดลิขสิทธิ์ก็จะพยายามจ้างนักดนตรีเนาะ <laughs> พยายามเอาดนตรีมาใส่ให้ ใครอยากฟังแบบมีดนตรีก็ไปฟังช่องยู่ยี่มิวสิกนะเพื่อนๆ ยู่ยี่มิวสิกไม่ได้ร้องเพลงมา 2 ปีแล้วเนาะ <laughs> ยังไม่ได้เข้าไปในช่องเลยอะ ไม่ได้โหลดคลิป ไม่ได้อะไรเลย ดีนะ YouTube ยังไม่ลบช่องทิ้งอะเนาะ <laughs> ไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรเลย <laughs> โอ้ โอ้ น้องเอ้ย เผ็ดแฮง แซ่บ ใบสุดท้ายแล้ว มันสวยอย่างนี้เหรอ คำน้อยๆ <laughs> นี่กินไม่หมดเลย พี่เผ็ดอ่ะเพื่อน เราจะเอาไข่ทรงเครื่องมากินด้วยเนาะ เดี๋ยว ลืมแล้ว เช็ดมือกับอะไรคะ อ๋อ ทิชชู่ โอ้ย เผ็ดแฮงเพื่อน นี่จะไปอักกินต่อ กินกับไข่ทรงเครื่องเนาะ สำหรับมื้อนี้ยี่ขอจบคลิปการกินยำแหนมส่ำนี้เด้อจ้ะ ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตาม ติดตาม peebaa เนาะ สำหรับมื้อนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ยังพ้อกับยี่ในคลิปต่อไป ฮักสู่คู่สู่คนจ้ะ บ๊ายบาย จุ๊บๆนะจ๊ะ